มื้อนี้สิพามานะ <laughs> อิหยังเกาะ
พาไปเบิ่ง
สิพาไปเบิ่ง ผัก ที่ตาน้องปลูก ไปเบิ่งกันเลยจ้า ตะไคร้นี่ตะไคร้ ตะไคร้
โอเค
นี่จ้ะ อันนี้ก็ไผ่ ก็ไผ่จ้ะ
มีผัก
อันนี้ผักแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อ
ย่างเอาไปก่อน อันนี้บักกะท้อน
อันนี้บักกะท้อน อันนี้บัก อือ อันนี้บัก เกิดดอกแล้ว อันนี้ก็บักอือ
ไป นี่อิหยัง
อันนี้ บักขามป้อม น้อย
นี่
อันนี้คือต้น บักอีหุ่ม นี่ผักอีหุ่ม ต้นมะขามเทศนะจ๊ะ ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยน้อย
ชมพู่
อันนี้ต้นชมพู่ โอ้ อันนี้ ต้นบักถั่ว นี่ล่ะ หน่วยมันน่ะ ยังบ่ออกเด้อ แล้วก็ ต้นดอกดาวเรือง
มาก
สวยมากเลย นี่เลย <laughs> อันนั้นดอกบานไม่รู้โรย อืม
นี่ถั่ว
บักทั่ว
นี่ออกหน่วยแล้ว
ออกหน่วยแล้วนี่นี่เด้นี่เด้ออกหน่วยแล้ว
โอ้บ่ได้เก็บจนว่าอันนั้นเบิดละ
ถั่วฝักยาว นี่ อุ๊ย อันนี้ต้นบักพร้าว อันนี้
แตงไทย
ต้นแตงไทย
ต้นแตงไทยที่อยู่ภูสาน่ะที่เพิ่นว่าบักอือน่ะ
แม่ อ๋อ อันนี้
นี่ต้นแตงโม
ต้นบักแตงโมนี่ดิ
อันนี้ต้นแตงไทย เนี่ยแตงโม
เอ้า เอออันนี้แตงไทย นี่แตงโม มีดอกแล้ว
ดอกไม้
อันนี้ดอกไม้
นี่ต้นจาน
ต้นจาน
แตงโม แตงโม
แตงโม
อินทผลัม
อินทผลัม อินทผลัม อันนี้บักแตง อันนี้บักแตง นี่ อันนี้แตงไทยเหมือนเดิม เฮ้ยนี่ยังจอล่ะ <laughs> นี่ บักแตงไทยเหมือนกัน นี่ยังจออยู่ นี่ นี่เลย บ่ฮู้เด้ว่าอิหยังเป็นบักแตงไทยบ่ แตงไทย อันนี้ถั่วฝักยาว นี่ นี่หน่วยมัน มีดอกแล้ว
บวบ
ต้นบักบวบ หน่วยมัน นี่เด้
กระทกโลก
บักกระทกโลก นี่ อันนี้ถั่วฝักยาวอีกแล้วนี่ นี่ บักบวบ นี่ ยาวๆ พู้นน่ะ ถั่วฝักยาวนี่
กระทกโลก
กระทกโลก นี่ นี่เหรอ อันนี้ดอกหยังอะ เย้
บวบ
ดอกบวบ อ้อมสากัน แดดฮ้อนฮ้อน
ต้นแดง
ต้นแดง
ต้นหัง
นี่ต้นหัง นี่
ต้นยางนา
ตก
ยางนา
ยางนา ต่อไปต้น
ยางนา
ยางนา
พะยูง
พะยูง
ยางนา ยางนา
ยางนา ยางนา อุ๊ย
ขอบสาทางนี้ก็สิเป็น อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังเนี่ย
บักพริก พาเบิ่งนาเสร็จแล้วก็สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย <laughs>